เออร์ลิง ฮาลันด์อาจโบกมือลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยอาร์ตสื่อจากแดนกระทิงดุนะฮะได้ออกมารายงานนะครับว่า ทางฮาลันเนี่ยพร้อมที่จะสละเรือแล้วนะครับในสิ้นฤดูกาลนี้นะครับ เพราะว่ามีทางเรือใบเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่อง การฟ้องร้องจากพรีเมียร์ลีกนะครับเรื่องกฎ Financial Fair Play นะครับที่กล่าวอ้างว่าเรือใบเนี่ยทำผิดไปกว่าร้อยกระทงนะฮะซึ่ง ทางข้อทางปัญหาตรงนี้เนี่ยทำให้นักเตะหลายๆคนเนี่ยไม่สบายใจนะครับแล้วก็มีข่าวว่าจะสละเรือกันหลายๆคนเลยนะเมื่อจบฤดูกาลนี้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยอาร์ตก็ได้ทางอาร์ตเนี่ยทางสื่อของทางแดนกระทิงดุเนี่ยก็ได้ออกมารายงานว่าฮาลันเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่พร้อมที่จะสละเรือเหมือนกันนะครับโดยทีมที่จะรับไปดูแลต่อก็คือเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดนะครับซึ่งพร้อมที่จะสู้ในทุกราคานะครับเห็นว่ากันว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรนะครับแล้วก็มาดริดก็พร้อมนะครับเพราะว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วครับมาดริดครับเขาเขาปึกอยู่แล้วครับเรื่องนี้นะครับทีนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรือใบเนี่ยจะทำยังไงนะครับที่จะสู้คดีนี้จนชนะได้หรือไม่หรือว่าสุดท้ายแล้วจะแพ้คดีครับเพราะว่าหวั่นกับทีมแตกเหลือเกินเพราะนักเตะแต่ละคนหลายๆคนเนี่ยเริ่มมีข่าวออกมาแล้วว่าพร้อมที่จะย้ายหนีนะครับเอาใจช่วยนะครับเรือใบสีฟ้า